One two three four five sound check โอเค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ majorcineplex สาขาวีสแควร์นครสวรรค์ กับ 5 โรงภาพยนตร์เครื่องฉายเลเซอร์ RGB สุดคมชัด สีสันมากกว่า 36 ล้านเฉดสีครบทุกโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับ พบกับสองซี้ตีหนัง มันในช่วงอัปเดตหนังพาเพลินประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ครับ ชื่อเดือนอ่านยากนิดนึงนะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าใหม่กันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่กำลังจะเข้าฉายในสัปดาห์นี้ เป็นภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ระดับตำนานที่กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม กับภาพยนตร์เรื่อง The Fantastic Four นี่นะครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับภาค First Step นะครับผมหรือชื่อภาษาไทยก็คือ The Fantastic Four จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่นะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของ Marvel แห่งปีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม recommend ไว้เลยนะครับ เข้าฉายหลากหลายระบบมาก เลือกชมได้เลยครับ ทั้ง IMAX 4DX Screen X Atmos นะครับผม เลือกชมได้อย่างจุใจไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ทีมนักแสดงคุณภาพมากมายมาร่วมสร้างสีสัน แล้วก็ดำเนินเรื่องให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เอาจริงนะส่วนตัวชอบและอยากดูตั้งแต่ปล่อย Official Teaser แรกมาแล้วนะครับผม จนดูแม้กระทั่ง trailer หลักเนี่ย ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามเข้มข้นดุเดือดไม่แพ้ใครและหลังจากที่คุณดูแล้วเนี่ย เชื่อได้ว่าคุณจะต้องหลงรักทีม The Fantastic Four แน่นอนนะครับ เข้าฉายวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ วันพฤหัสบดีนี้แล้วนะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ เรื่องต่อไปครับกับภาพยนตร์ไทยผสมผสานรสชาติระหว่างโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าครบรสกับน่ารักมากมากมากนะครับผม โดยได้พี่คริสพีรวัสและ ยดารินลดามาร่วมแสดงนะครับผมคู่พระนางคู่นี้แบบว่าโอ้โห มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายครับเป็นเคมีที่ลงตัวมากๆชอบแต่ในตัวอย่างแล้วครับผม ที่สำคัญได้แก๊งสามช่ามาร่วมสร้างสีสันและนักแสดงคุณภาพอีกมากมายมาคับจอมาร่วมสร้างรสชาติให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลมกล่อมลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาร่วมลุ้นกันนะครับว่าสรุปแล้ว แม่นาคจะสามารถรักพี่มากในชาติปัจจุบันนี้ได้สำเร็จหรือไม่มาร่วมลุ้นและเอาใจช่วยได้วันที่ 24 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันด้วยเรื่องที่ 3 นะครับผมกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Legend of Oshi เป็นภาพยนตร์ค่าย A24 นะครับผมหรือชื่อภาษาไทยก็คือ อสูรขี้อ้อนพาน้อนกลับบ้านพาน้อนนอนหนูไม่โทรออ่างนอนหนูนะครับน้อนเอ็นดูน้อนน้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ชื่อไทยน่ารักมากๆเลยนะครับผม เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับผมที่ วันหนึ่งได้ไปเจอโอชิซึ่งเป็นแบบว่าไงดีอะร่างตัวน้อยแบบเบบีอะเอ็นดูอะน่ารักดีนะครับผม และเด็กหญิงคนนั้นต้องการอยากจะทำให้โลกได้รู้ว่าโอชิที่ว่าน่ากลัวเนี่ยบางทีก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไปนะครับผม มาร่วมลุ้นและร่วมผจญภัยไปทั้งโอชิและเด็กสาวคนนี้ได้ในโรงภาพยนตร์ 24 กรกฎาคมนี้เช่นกันนะครับผม ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกว่า ลงตัวมากๆน่ารักเอ็นดูน้อนสุดๆเลยอะแล้วคุณจะมองโอชิที่แบบ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับผม เป็นหนังแบบว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอีกเรื่องนึงที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับผมรับชมได้ทั้งภาคไทยและซาวด์แทร็กนะครับ และก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมกับภาพยนตร์ดาบพิฆาตอสูรกลับมาอีกแล้วนะครับผมต้อนรับการมาของภาคใหม่นะฮะ ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผมซึ่งกำลังจะเข้าฉายในวันอังคารที่ 12 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับถ้าใครที่คิดถึงดาบพิฆาตอสูรในภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์หรือใครที่ยังไม่เคยชมมาก่อนก็สามารถไปชมได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ และนี่คือโปรแกรมหนังที่กำลังจะเข้าฉายในสัปดาห์นี้ที่โรงภาพยนตร์เครือ Major Cineplex นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมมีหนังดีหนัง Exclusive ที่ไม่ได้เข้าฉายในเครือ Major Cineplex มาแนะนำด้วยนะครับผมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมได้ในท้ายคลิปนะครับผม ช่วงนี้เรามาติดตามชมโปรโมชั่นดีๆจากโรงภาพยนตร์ Major Cineplex กันก่อนเลยนะครับ บัตรสมาชิก M Pass บัตรดูหนังบุฟเฟ่รายเดือนสุดคุ้มในราคาเพียง 250 บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาและ 350 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป และแพ็กเกจ Mega Movie Pass นะครับผม กับเซ็ตดูหนังสุดคุ้ม 799 บาทนะครับผมกับ บัตรชมภาพยนตร์ 4 ที่นั่งรับชมภาพยนตร์ได้ 3 เรื่องคือ Megan 2.0 How to Train Your Dragon และ Jurassic World Rebirth นะครับและก็น้ำอัดลม4แก้วป๊อปคอร์น2กล่องนะครับ และก็กระเป๋าน่ารัก Limited Edition จาก Jurassic World Rebirth อีก1ใบนะครับผม รีบติดตามกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนกว่าสินค้าจะหมดที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex สาขาที่มีเครื่องดื่มเป๊ปซี่เท่านั้นนะครับ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ กลับมาอัปเดตภาพยนตร์กันต่อนะครับผมเมื่อกี้เราพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ Major Cineplex แล้วนะครับผม ต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้เข้าฉายในเครือเมเจอร์นะครับเรื่องแรกเลยนะครับเป็นภาพยนตร์คลาสสิกในตำนานมากๆเข้าฉายเมื่อปีพุทธศักราช 2534 หรือปี 1991 นะครับผมกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Double Life of Veronique ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม เป็นภาพยนตร์คลาสสิกแบบว่าโหถ้าใครที่เคยดูเรื่องนี้มาแล้วต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ในตำนานมากๆเลยนะครับผม กับเรื่องราวของผู้หญิงสองคนที่มีทางเลือกชีวิตที่แตกต่างกันนะครับผมต่างคนต่างอยู่คนละที่แต่มีความรู้สึกและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งเชื่อมถึงกัน ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมและอยากรู้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผม และก็ไปชมภาพยนตร์ได้ที่โรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่านนะครับผม โดย Double Life of Veronique นะครับผมฉายเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนั่นก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 25 ถึง 27 กรกฎาคมนี้นะครับผมที่โรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่านนะครับผมส่วนรอบเวลาก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมก็ตามนี้เลยครับรอบจำกัดจริงๆอยากให้คุณมาดูมากๆเลยนะครับ และภาพยนตร์ไต้หวันเรื่องแซลลี่นะครับผม รักแรกของสาวเลี้ยงไก่แต่ดันอยู่ไกลถึงกรุงปารีสนะครับผม เรื่องราวความรักสุดอลหม่านอลวนอลวุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรและความรักของเธอจะเบ่งบานและทำภารกิจรักครั้งนี้สำเร็จหรือไม่มาร่วมให้กำลังใจและเอาใจช่วยเธอกันได้ในภาพยนตร์เรื่องแซลลี่ 24 กรกฎาคมนี้ฉายเฉพาะที่เฮาส์สามย่านเท่านั้นนะครับผมดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยรู้สึกใจฟูน่ารักมากๆครับผม เป็นโปรแกรมหนังคลาสสิกที่แบบว่าห้ามพลาดเลยนะครับผมเป็นหนังนอกกระแสหนังคุณภาพไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับผมยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง Heat นะครับผม เป็นภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟระดับตำนานสุดคลาสสิกที่ดูกี่ครั้งก็ยังมันและประทับใจอยู่ยังมีรอบฉายอยู่ที่โรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่านนะครับ และก็อีกเรื่องนึงนะครับซึ่งกำลังมีรอบฉายอยู่ณปัจจุบันนี้กับภาพยนตร์เรื่อง The Phoenician Scheme นะครับผมเป็นภาพยนตร์คุณภาพน้ำดีที่ไม่อยากให้คุณพลาดเช่นเดียวกันนะครับผม House Exclusive ฉายเฉพาะที่โรงภาพยนตร์ House สามย่านเท่านั้นฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ House สามย่านนะครับผม โดยบัตรชมภาพยนตร์มีราคาเดียวครับ160 บาททุกที่นั่งนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นสมาชิกของ House สามย่านเนาะ ราคาเพียง500 บาทเป็นตลอดชีพเลยนะครับผมก็จะได้รับส่วนลด20 บาทต่อที่นั่งแต่ถ้าคุณผู้ชมดู ภาพยนตร์ครบ10 เรื่อง คุณก็ดูฟรีไปเลย1ที่นั่งนะครับผมคุ้มมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับภาพยนตร์นอกกระแสห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของ2ซี้ตีหนังตอนอัปเดตหนังพาเพลินประจำสัปดาห์นี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและใครก็ตามที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายและสวัสดีครับ